เสน่ห์ของงานมหาสงกรานต์แก่งสะพือนะคะนั่นก็คือการลงเล่นน้ำคลายร้อนที่แก่งหินกลางลำน้ำมูลแล้วก็การมารับประทานอาหารแล้วก็ซื้อของฝากซึ่งเป็น signature นะคะของอำเภอพิบูลมังสาหารไม่ว่าจะเป็นปูหินทอดนะคะกล้วยเบรกแตกรวมถึงซาลาเปาซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็บอกนะคะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้พวกเขาขายสินค้านะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นถึงสามเท่าทีเดียวค่ะ กล้วยน้ำว้ากว่า เจ็ดสิบ เครือนะคะที่ถูกนำมาเตรียมไว้เพื่อแปรรูปเป็นกล้วยเบรกแตกหลากหลายรสชาตินะคะเพื่อสำหรับขายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะที่เดินทางมาเล่นน้ำและร่วมงานมหาสงกรานต์แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งแต่ละวันนะคะเจ้าของร้านขายขนมและของฝากจะต้องทอดกล้วยน้ำว้านะคะมากถึงสามสิบเครือจึงจะเพียงพอค่ะ รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงการจัดงานสงกรานต์นะคะแล้วก็การเปิดการท่องเที่ยวแก่งสะพือตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมาทำให้พ่อค้าแม่ค้าบริเวณแก่งสะพือยิ้มได้เพราะมีรายได้เพิ่มจากเดิมกว่าสามเท่าแม้จะเป็นช่วงสั้นๆนะคะแต่พวกเขาก็อยากให้มีการเปิดท่องเที่ยวแก่งสะพือทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ปีนี้ก็ถือว่ารู้สึกว่าเศรษฐกิจของเราดีขึ้นค่ะ กระเตื้องขึ้น แล้วก็กลุ่มลูกค้าก็คือรู้จักทางเฟซทางไลน์ทางโซเชียลลูกค้าเยอะค่ะ ปีนี้รู้สึกว่า happy กันทุกร้านเลยนะคะ แม่ค้าค่ะ
ยิ้มได้
ยิ้มได้ค่ะ
ต่างจากก่อนยังไงคะ
ต่างจากก่อนก็คือยอดขายเนาะจากคิดคิดเป็นเท่าก็ประมาณ สองถึงสาม เท่านะคะ ค่ะขาย
เป็นอย่างนี้แล้วอยากจะให้มันมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อเนื่องทุกปีไหมคะ
มีอยากให้ส่งเสริมมากค่ะ ใช่ค่ะ แม่ค้าก็จะได้ยิ้มทุกปีทุกปีหน่อย ถึงจะเป็นแค่ช่วงสั้น ๆ ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรเลย
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะจะเริ่มมาเล่นน้ำที่บริเวณแก่งสะพือตั้งแต่ช่วงเช้าและจะเริ่มหนาแน่นไปจนถึงช่วงบ่าย ไปจนถึงค่ำนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะกำหนดจะกำหนดแนวเขตในการเล่นน้ำเฉพาะบริเวณแก่งหินนะคะห่างจากฝั่งประมาณสามร้อยเมตรค่ะและจะทำแนวเขตร่องน้ำลึกและห้ามเล่นน้ำเกินแนวเขตนะคะที่กำหนดไว้เนื่องจากแก่งสะพือค่ะมีสภาพเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีรวมถึงใต้น้ำนะคะก็จะมีร่องหินแล้วก็น้ำวนซึ่งเป็นอันตรายทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องตั้งหน่วยกู้ภัยทางน้ำใกล้จุดเล่นน้ำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นค่ะ
เทศบาลงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะก็มีการจัดทำนะคะ ตั้งเวรยามจัดทำทุ่นนะคะสำหรับที่จะ ให้สัญญาณให้รู้ว่าต่อบริเวณนี้น้ำระลึกแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ประจำตามที่เราได้กำหนดก็คือสี่ทุ่มนะคะตั้งแต่เช้าถึงสี่ทุ่มในทุกๆวันค่ะในในเส้นของการน้ำร่องน้ำลึกเนี่ยเราก็จะมีเส้นขาวแดงเพื่อเตือนให้รู้ว่าตรงนี้นะจะเข้าสู่ร่องน้ำลึกแล้วนะแล้วก็จะมีทุ่นอีกรอบหนึ่งเป็นชั้นที่สองถ้าหลุดทุ่นเข้ามาก็คือลงไปเลยค่ะตรงนี้นะคะเราจึงวางมาตรการและมีเจ้าหน้าที่เราเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตรงริมแม่น้ำเลยค่ะ
สำหรับงานมหาสงกรานต์แก่งสะพือดนตรีและสายน้ำนะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบหก เมษายน นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้มาเล่นน้ำคลายร้อนที่บริเวณแก่งสะพือแล้วยังได้มารับประทานอาหารและซื้อของฝากซึ่งเป็น signature นะคะของอำเภอพิบูลมังสาหารไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากกล้วยปูหินปลาแห้งแล้วก็ซาลาเปาภายในงานนะคะยังมีการจัดกิจกรรมสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุการประกวดเทพีสงกรานต์รวมถึงการเล่นน้ำที่ถนนซาลาเปานะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะเปิดให้ประชาชนนั้นได้มาเล่นน้ำสงกรานต์กันจนถึงเวลาสี่ทุ่มค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศที่บริเวณแก่งสะพือนะคะตอนนี้ค่ะอุณหภูมิเกือบจะสี่สิบองศานะคะแต่ว่าด้านหลังของดิฉันค่ะจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะมาจับจองพื้นที่เพื่อลงเล่นน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆนะคะแล้วก็คนหนุ่มสาวขณะที่บางส่วนนะคะก็จะมาชมการแสดงบนเวทีกลางน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีและก็การประกวดเทพีสงกรานต์ส่วนในช่วงบ่ายค่ะจะมีขบวนแห่มหาสงกรานต์แก่งสะพือนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวค่ะก็สามารถมาร่วมงานได้ตลอดทั้งวันค่ะ